สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ครับผมสวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทรครับผม
สวัสดีครับผมยิมปริญญากรครับ
อ่ะค่ะวันนี้มาร่วมงาน Praewcharity เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ดีใจครับก็เป็นครั้งที่3ของเราสองคนแล้วครับผมก็
ครับ
รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยครับที่ได้มาร่วมงานก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบทำบุญครั้งนี้ครับผม
ครับก็รู้สึก happy มากๆครับที่เห็นแฟนๆมาช่วยกันร่วมประมูลแล้วก็ร่วมทำบุญกับพวกเราสองคนด้วยนะครับ ก็ happy ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ก็สามารถยังทำบุญได้อยู่นะครับผมก็ใครที่อยากทำบุญก็ทำบุญได้นะครับตอนนี้
ใช่ครับ
ไหนพูดถึงของที่คุณออกแบบหน่อยสิว่าแต่ละคนมีแบบว่า
อ๋อ
inspiration มาจากไหนในการออกแบบ
อืม
อ๋อของผมก็เป็นขวดน้ำแบบเหมือนผมตั้งชื่อให้มันว่าเป็นขวด กระบอกน้ำแห่งกำลังใจก็เหมือนเป็นกำลังใจของผมให้แก่ทุกๆคนครับผมแล้วก็
อ๋อ
มันจะมีรูปหัวใจครับผมก็เหมือนเป็นกำลังใจของผมเป็นแบบ ความรักของผมแล้วก็มีรูปสองนิ้วเป็นเหมือนกำลังใจของผมครับ
ครับส่วนของผมนะครับก็เป็นรูปดาวแล้วก็มีรูปพระจันทร์ด้วยก็มันจะเป็นเกี่ยวกับ ดาวหรือว่าจักรวาลข้างนอกโลกนะฮะก็ สิ่งที่ทำให้ผมเขียนนี้ก็คือผมชอบเกี่ยวกับเรื่องดาวหรือว่านอกโลกอยู่แล้วฮะก็อยากให้ดวงดาวหรือว่าสิ่งที่อยู่นอกโลกมาช่วยดูแลหรือว่าคุ้มครองทุกๆคนนะฮะก็ ใช่ครับ
อ่ะงั้นให้ทั้งคู่ชวนแฟนๆหน่อยยังมีเวลาในการร่วมบริจาค
ก็ยังมีเวลาอีกเยอะเลยครับก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับสามารถไปประมูลได้ที่เว็บไซต์ praew.com นะครับหรือว่าจะ การบริจาคอื่นๆก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ
ครับหรือว่าจะสามารถบริจาคด้วยการกด หัวส่งหัวใจในไลฟ์สดก็ได้นะครับ ก็เป็นการใช้กดดาวใช่ไหมใช่ก็สามารถกดดาวในไลฟ์สดของ
กดดาวครับ
Praewcharity ก็ได้นะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนหรือว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าใครก็ได้นะฮะก็อยากให้ช่วยกันบริจาคหรือว่าทำบุญด้วยกันนะครับก็ขอบคุณนะครับ
อ่าถามยิมหน่อยแขนไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อคัน
ความดื้อของเขาเลย
ความดื้อฮะก็ เรียกว่าเป็นความประมาทของตัวเองด้วยการที่ลงบันไดทีละหนึ่งขั้นแต่ว่าใช้ขาข้างเดียวแต่ว่าลงทีละสองขั้นอะไรเงี้ย แบบวิ่ง
ฮะ
แบบ ลงทีละข้างแต่ว่า มันข้ามบันไดแบบลงทีละสองขั้นอะไรประมาณเนี้ยเออก็เลยขาก็เลยแบบไปเกี่ยวกันทำให้เราเนี่ยตกแล้วก็เลยเอาแขนบังตัวเองไว้ มันก็เลยฟาดไปโดนแบบ ขอบบันไดอะไรเงี้ย ใช่
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงแล้วบ้าง
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้ก็ได้แบบใส่เฝือกที่ปล่อยนิ้วได้แล้วหมอให้ฝึกใช้นิ้วได้แล้วแต่ว่ากระดูกก็ยังต้องรอให้มันแข็งแรงไปเรื่อยๆครับเพราะมันหักก็เลยแบบ ก็เลยต้
ต้องรอให้มันสมานฉลุมันสมานก่อน
องใช้ใช่ ใช่แล้วก็แข็งแรงอีกครับ
เออยังเป็นข้างขวาก็ทำใช้งานลำบากแล้วสิ
ลำบากมากฮะก็แต่เป็นสิ่งที่อย่างเช่นแปรงฟันทุกทีเคยอยากลองว่าแบบถ้าเราแปรงฟันข้างซ้ายจะเป็นไงตอนนี้ก็คือได้ลองใช้ข้างซ้ายหมดเลยตั้งแต่แปรงฟันหรือว่าอาบน้ำหรือว่าทำอะไรต่างๆก็มือซ้ายหมดเลยครับ
อย่างนี้ก็ทานข้าวลำบาก
ลำบากครับ ก็ลำบากครับ
ทำไมคุณแม่คนข้างๆช่วยป้อนล่ะคะ
พอข้างๆจะช่วยหรือเปล่า
โอ้โหผมจะช่วยเขาตลอดแหละแต่เขาเล่นตัวเก่ง
อ๋อ
ก็เขาชอบทำให้งอน
<laughs> ทำอะไร
เอา <laughs> ยังงอนอีกเหรอ
โอเคเราจะไม่งอนกันในนี้
ใช่อะยังงอนอยู่ เพราะว่างอนตอน เขียนวาดภาพกระบอกน้ำนี่แหละ
งอนที่ไม่ช่วยเปิด
ไม่ใช่
อ่า
แล้วตอนนี้หายงอนหรือยัง
ตอนนี้เหลืออยู่นิดนึง
โอเค
นัตเตอร์ต้องตามง้อต่อไปนะคะ
เติมไม่ได้งอเลย
โอเค เอาจริงๆคือผมไม่รู้ด้วย <laughs>
ใช่เขาไม่รู้
เพราะว่าจริงๆตอนนั้นผมก็งอนเขาเหมือนกัน
นี่เห็นไหม
<laughs> เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาแสดงอาการ
แต่เรางอนเองเราต้องหายเองนะเตอร์
ใช่เราก็ต้องทำใจให้ได้
เออแต่ตอนนี้เขางอนอยู่อันนี้คุณรู้แล้วคุณต้องไปงอเขาแล้วนะ
ไม่เอาเขย่าแบบเขย่าเขย่าอย่างงี้งอไม่เอานะ
อะไรอยู่ เราต้องทำไงดีจะให้แบบ
ไม่
ขนมไหม
อ่ะ แล้วคุณจะงอนนานขนาดไหนเดี๋ยวจะงานวันเกิดเขาแล้วนะต้องเลิกงอนได้แล้วนะยิม
ก็ไม่แน่อาจจะงอนเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะสะพายไหมยิมตอนนี้
อ้าวไม่แน่ไม่นอนฮะก็ตามเขาแหละฮะ
เออเราเตอร์ล่ะวันเกิดค่ะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ครับผม ก็จริงๆตอนนี้ก็เตรียมตัวมาพอสมควรแล้วครับก็2 วันก่อนเพิ่งไปซ้อมกับวงดนตรีมาด้วยครับผมก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมเหลืออีกนิดๆหน่อยๆครับ ก็จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนสามารถไปดูได้นะครับหรือว่าจะเป็นซื้อบัตรสตรีมมิ่งก็ดูได้ครับผม
อ่ะพอ spoil อะไรความพิเศษได้ไหม
spoil สปอุ้ยขอแป๊บนะขอคิดก่อน จริงๆก็ spoil ก็
spoil
spoil guest แล้วกันอ่ะคนนี้คนแรก
ใช่เปล่า
<laughs> อ่ะใช่เปล่าใช่เปล่า
อันนี้เรียก spoil เหรออัน
จะไปไหมจะไปไหม อ๋อไม่ทันละไม่ spoil ละทุกคน
ไม่อันนี้ไม่ได้ spoil อันนี้คือบอกเลยว่าใครไปบ้าง
<laughs> บอกเลยบอกเลย แล้วก็จะมีคนอื่นๆด้วยครับผมก็อยาก
อ่า
ใช่ครับ
ให้ทุกคนรอติดตามหรือว่าไปดูได้ครับ
อ่ะวันเกิดมันก็ต้องมีการคาดหวังของขวัญบ้างอะไร
อ๋อผมคาดหวังอยู่แล้วแหละ
คุณมีแบบในใจไหมแบบว่าตั้งไว้ว่าเอออยากได้อะไรประมาณนี้
ผมไม่ได้คิดเลยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยจริงๆครับผมก็ให้อะไรก็เอาหมดแหละตอนนี้
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้ spoil แล้วกันว่าเป็นสิ่งที่ เออจากใจฮะ เพราะว่าอยากเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปบอกในตอนที่ให้แล้วกันฮะ
อ่ะงั้นถามยิมละกันทำไมถึงเลือกสิ่งนั้นให้เตอร์
ทำไมถึงเลือกสิ่งนั้นให้เตอร์ถ้าบอกไปก็อาจจะรู้เลยฮะเพราะว่า ใช่บอกไปก็รู้เลยเอาเป็นว่าอยากให้เขา
อะไร
มีเราตลอด
ก็คือจะเอาตัวเอง
ใช่
ใส่ผูกโบ
ใช่
โอเคไม่
<laughs> โอเค ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเตอร์ตอนนี้
ไม่เซอร์ไพรส์
ใช่แต่ไม่ใช่สิ่งนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยไปรอดูแล้วกัน
งั้นให้เราไปรอลุ้นในวันนั้น
ใช่ครับ
พูดถึงเฮียภาคพิเศษก็กำลังจะเปิดกล้องแล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
<laughs> ก็จริงๆตอนนี้เราก็ เหมือนดูแลตัวเองไปก่อนครับผมก็พยายามไม่เป็นอะไรไม่ป่วยอะไรก็ เพราะว่าเตรียมเปิดกล้องแล้วก็เร็วๆนี้ครับผมก็อาจจะเดือนสองเดือนนี้ก็อาจจะเปิดกล้องแล้ว
อืม ใช่ครับก็ถามว่าเตรียมตัวยังไงบ้างช่วงนี้ก็ยังมีออกงานหรือว่าออกอีเวนต์ เรื่อยๆครับแล้วก็ยังมีมีที่เราต้องเตรียมตัวซ้อมอีกครับ
ใช่
ก็แต่ว่าพวกเราก็ยัง เริ่มทำตัวเองให้ firm มากขึ้นหรือว่าเริ่มฝึกสมาธิมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะแบบเวลามันน่าจะกระชั้นชิดตอนที่แบบมีงานหรือว่าเราจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ
เพราะอีกหน่อยก็อาจจะมีแบบโปรเจกต์อื่นๆมาด้วยก็อาจจะช่วงนั้นก็อาจจะยุ่งเลยแหละใช่ปะ
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม โปรเจกต์ใหม่ๆในปีสิ้นปีนี้กับสิ้นกับปีหน้านะฮะก็ว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบ้างก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
นี่เฮียก็เหมือนจะมีแบบ fan meet อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็จะมีญี่ปุ่นครับก็มีเดือนหน้าครับผมก็ตุลาก็จะไปญี่ปุ่น
ตื่นเต้นไหมคะได้เจอแฟนคลับต่างประเทศอีกแล้ว
ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็ชอบครับผม
ตื่นเต้นอีกแล้ว ใช่ชอบ
อยากกินอาหารญี่ปุ่น <laughs> อยากเที่ยว
อยากกินแหละ อืม
เพราะ
อยาก เรียกได้ว่าอยากไปดูวัฒนธรรมแต่ละที่ด้วยครับที่เราไปหรือว่า โรงละครหรือว่าตอนที่เราไปซ้อมการแสดงต่างๆลองไป ศึกษาวัฒนธรรมของแต่ละที่
รวมถึงแบบเจอแฟนคลับ
ที่ต่างประเทศ
ต่างๆที่ว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างนี้คุณจะมีโชว์พิเศษให้แฟนๆญี่ปุ่นไหม
อ๋อมีแน่นอนครับผมก็
อ๋อมีแน่นอนครับ
รอดูดีกว่า
มาถึง ฝึกภาษาหรือยัง
<laughs> อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องรีบไปฝึก
คำ
นะเราจะพูดอะไร <laughs> เราจะพูดเกาหลี
ใช่ใช่สวัสด
<laughs>
ี
ก็
คุณว่าไงนะ อันว่าเดี๋ยวผม
เดี๋ยวต้องไปทำการบ้านเยอะๆครับ
ค่
ใช่
ผม
ะงั้นเตรียมไปทำการบ้านเยอะงั้นคำถามสุดท้ายละรู้สึกว่าช่วงนี้พวกคุณแบบงานเยอะดูผอมลงอะไรเงี้ยมีเวลาพักผ่อนกันใช่ไหมคะแฟนๆเป็นห่วงอยู่นะ
อ๋อ
ก็
มีครับ
ก็ช่วงนี้ก็มีครับผมแต่ ช่วงหน้าก็อาจจะ
ช่วงหน้าน่าช่วงหน้าน่าจะค่อนข้างหนักแต่ว่า
มีน้อยลง <laughs> ใช่
เดี๋ยวเราน่าจะเตรียมวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าเราจะล่นความหนักตอนนั้นยังไงหรือว่าอาจจะแบบเตรียมความพร้อมเพื่อในถึงตอนนั้นเราจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอาจจะเป็นเช่นออกกำลังกายหรือว่าทำตัวเองให้ firm ฝึกสมองเพื่อความจำครับ
คือนั่งสมาธิ
ใช่นั่งสมาธิแล้วก็ฝึกจำ หรือว่าบางทีอาจจะมีโชว์ในการซ้อมในการเต้นเราอาจจะต้องรีบจำหรือว่าให้รีบ firm ร่างกายต้อง firm แล้วก็จำให้ได้ไวที่สุดแล้วก็คล่องตัวให้ได้ไวที่สุด
ก็คือทำทุกอย่างที่ให้พร้อมทำงานครับ
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากงานแพรแล้วก็ฝากผลงานของตัวเองค่ะ
ครับผมก็อยากฝากงาน Praew Charity นะครับผมก็สามารถไปประมูลได้ที่เว็บ praew.com นะครับหรือว่าจะเป็นการกดดาวในไลฟ์ก็ได้ครับผม
ครับก็ขอให้ทุกคนอยากให้ทุกคนฝากผลงานเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฝากผลงานให้ทุกคนเราติดตามโปรเจกต์ของพวกเราใหม่ๆในสิ้นปีนี้กับปีหน้าด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างก็อยากให้ทุกคนรอติดตามได้เลยครับ
รับรองว่ามีเยอะแน่นอนครับผม
มีเยอะแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
บั
บ
โอไฮโอ
โอไฮโอโอกาซัง
โอกาสโอไฮ